สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดคลื่นคุยข่าวค่ะคุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันกันธยาพร เนตรชัยรัตน์รับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะคะสำหรับในวันนี้นะคะเราก็มีเรื่องราวข่าวสารดีๆที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนั่นเองนะคะในเรื่องราวแรกนะคะเกี่ยวกับทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะคะได้ร่วมมือกับกสทช.นะคะเพื่อที่จะเดินหน้าการแจ้งเตือนภัยแบบเจาะจงสำหรับคนไทยทั้งประเทศในการใช้เทคโนโลยี Cell Broadcast นั่นเองค่ะโดยทางด้านของนายประเสริฐจันทระรวงทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมได้แถลงต่อสื่อมวลชนตามที่นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะซึ่งได้เปิดเผยในเรื่องของการแจ้งเตือนภัยสำหรับคนไทยแบบเจาะจงหรือว่า Emergency Alert นะคะกรณีมีเหตุร้ายหรือว่าภัยพิบัติที่ยังไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควรและต้องการให้หน่วยงานรัฐสามารถแจ้งเตือนแบบเจาะจงได้ทันเวลาเพื่อป้องกันภัยและลดความเสียหายต่อประชาชนโดยได้มอบหมายให้กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมช่วยดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องโดยเร็วนะคะทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมพร้อมกับนายไตรรัตน์วิริยะศิริกุลรักษาการเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือว่ากสทช.ได้ชี้แจงประเด็นที่เกี่ยวข้องโดยระยะเร่งด่วนภายใน1เดือนใช้ระบบส่ง SMS Location Based Service ให้ครอบคลุมทั้งประเทศจากเดิมที่มีใช้อย่างไม่ครอบคลุมไม่บูรณาการไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควรส่วนระยะปานกลางโดยเร็วใช้ระบบ Cell Broadcast เป็นระบบที่มีประสิทธิภาพสูงกว่า SMS โดยจะแจ้งเตือนแบบเจาะจงได้ทันทีค่ะและมีการเตือนได้ในหลายรูปแบบนะคะเช่นการสั่นของโทรศัพท์เคลื่อนที่และเครื่องมือสื่อสารซึ่ง Cell Broadcast นั้นพร้อมดำเนินการจะเร่งขยายในวงกว้างโดยเร็วในส่วนของระบบ Cell Broadcast นะคะเป็นระบบการส่งข้อความแบบส่งตรงจากเสาส่งสัญญาณสื่อสารในพื้นที่ไปยังโทรศัพท์เคลื่อนที่และเครื่องมือสื่อสารในพื้นที่ที่มีการติดตั้งเสาส่งสัญญาณซึ่งก็จะทำให้การส่งข้อมูลนั้นรวดเร็วและครอบคลุมทั้งพื้นที่และ Cell Broadcast นะคะไม่ต้องการเบอร์โทรศัพท์ทำให้รวดเร็วกว่าการส่ง SMS มากค่ะนอกจากนี้นะคะระบบ Cell Broadcast สามารถทำงานได้โดยไม่ต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ส่วนระบบการแจ้งเตือนภัยแบบเดิม SMS จะมีประสิทธิภาพน้อยกว่าระบบ Cell Broadcast มากค่ะ โดยระบบ SMS จะใช้เวลาประมาณ 15-20 นาทีในการประมวลผลว่ามีซิมโทรศัพท์หมายเลขใดอยู่ในพื้นที่บ้างนะคะ และใช้เวลาในการส่งข้อความอีกประมาณ 1-20 นาทีในการส่งให้ครบกลุ่มเป้าหมายในพื้นที่ โดยเฉพาะในกรณีที่มีคนจำนวนมากในพื้นที่เป้าหมายค่ะซึ่งทางด้านของนายประเสริฐนะคะได้กล่าวต่ออีกนะคะว่าทางด้านของกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมได้ร่วมกับกสทช.ได้ประสานงานกับทางเครือข่ายโทรศัพท์มือถือ AIS และ True นะคะทุกฝ่ายให้ความร่วมมือกันเป็นอย่างดีนะคะซึ่งในครั้งนี้ปัญหาเหล่านี้เป็นปัญหาระดับชาติเป็นภัยที่เกิดขึ้นเมื่อไหร่ไม่มีใครทราบโดยจะรีบไปดำเนินการโดยเร่งด่วนและหารือกับนายกรัฐมนตรีในเรื่องข้อสั่งการที่สำคัญต่อไปนั่นเองค่ะ สำหรับข่าวต่อไปนะคะทางด้านของนายชยาพรหมมารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะได้เปิดเผยภายหลังจากการลงพื้นที่ตรวจราชการในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะโดยมีหัวหน้าส่วนราชการในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และผู้บริหารส่วนราชการจังหวัดกาญจนบุรีเข้าร่วมในครั้งนี้นะคะว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์นั้นได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการพัฒนาองค์ความรู้ของพี่น้องเกษตรกรเพื่อต่อยอดการประกอบอาชีพที่มั่นคงสามารถพึ่งพาตนเองได้โดยบูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดทำโครงการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พบปะประชาชนเพื่อบริการความรู้ด้านวิชาการให้แก่พี่น้องเกษตรกรในด้านพืชด้านปศุสัตว์และด้านประมงรวมไปถึงเพื่อจัดทำแนวทางในการขับเคลื่อนโครงการในอนาคตสำหรับในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีนั้นมีเกษตรกรเข้าร่วมโครงการมากกว่า150คนค่ะทั้งนี้นะคะทางด้านของนายชยาได้มอบปัจจัยการผลิตให้แก่ตัวแทนเกษตรกรจำนวน15หมู่บ้านประกอบด้วย 1. พันธุ์ปลาโดยกรมประมง 2. เมล็ดพันธุ์ผักโดยสำนักงานเกษตรจังหวัดกาญจนบุรี 3. ต้นหม่อนโดยกรมหม่อนไหม 4. น้ำหมักจุลินทรีย์โดยกรมพัฒนาที่ดินและ 5 ต้นส้มโอพันธุ์ทองดีโดยศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรกาญจนบุรีนั่นเองค่ะโดยการมาเยี่ยมชมวิสาหกิจชุมชนบ้านตอไม้แดงในครั้งนี้นะคะทำให้เห็นถึงศักยภาพของวิสาหกิจชุมชนที่มีการพัฒนาไปมากขึ้นแสดงถึงองค์ความรู้ภายในกลุ่มที่มีการพัฒนาทั้งในด้านของการผลิตการพัฒนาต่อยอดผลิตภัณฑ์รวมถึงด้านการตลาดการออกแบบบรรจุภัณฑ์ซึ่งตามนโยบายตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้ภายใต้การบริหารงานของนายกรัฐมนตรีนายเศรษฐาทวีสินกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะพร้อมสนับสนุนรูปแบบการดำเนินงานของวิสาหกิจชุมชนสู่ รูปแบบ SME เพื่อสร้างโอกาสทางธุรกิจให้พี่น้องเกษตรกรสามารถยืนบนขาของตนเองได้นั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะทางด้านของนายชัยยานั้นได้เดินทางไปยังด่านชายแดนบ้านพุร้อนเพื่อตรวจราชการตามนโยบายปราบปรามการลักลอบนำเข้าสินค้าเกษตรผิดกฎหมาย ซึ่งผลการปฏิบัติงานตามคำสั่งเร่งด่วน การตรวจห้องเย็นจำนวน 3 แห่งไม่พบการกระทำความผิด ทั้งนี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมปศุสัตว์มีมาตรการป้องกันลักลอบนำเข้าพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีโดยการบูรณาการร่วมกับหน่วยงานความมั่นคงในการเฝ้าระวังและตั้งจุดตรวจตามเส้นทางการเคลื่อนย้ายสินค้าบริเวณรอยต่อจังหวัดและแนวตะเข็บชายแดนนั่นเองค่ะ สำหรับข่าวต่อไปนะคะทางด้านของนายคารมพลพรกลางรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะได้เปิดเผยว่าคณะรัฐมนตรีนั้นได้เห็นชอบร่างแถลงการแสดงเจตจำนงระหว่างกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมแห่งราชอาณาจักรไทยกับกระทรวงการอุดมศึกษาและการวิจัยแห่งสาธารณรัฐฝรั่งเศสว่าด้วยความร่วมมือด้านการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมดังนี้ค่ะ 1. เห็นชอบร่างแถลงการแสดงเจตจำนงระหว่างกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมแห่งราชอาณาจักรไทยกับกระทรวงการอุดมศึกษาและวิจัยแห่งสาธารณรัฐฝรั่งเศสว่าด้วยความร่วมมือด้านการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมทั้งนี้หากมีความจำเป็นต้องปรับปรุงแก้ไขร่างแถลงการแสดงเจตจำนงในส่วนที่มิใช่สาระสำคัญหรือไม่ขัดต่อผลประโยชน์ของไทยขอให้ทางกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหารือร่วมกับกรมสิทธิสัญญาและกฎหมายกระทรวงการต่างประเทศเพื่อพิจารณาดำเนินการในเรื่องนั้นๆโดยไม่ต้องเสนอคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาอีกค่ะ 2 นะคะอนุมัติให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือผู้แทนที่ได้รับมอบหมายจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมเป็นผู้ลงนามในร่างแถลงการแสดงเจตจำนงค่ะซึ่งทางด้านของนายคารมนะคะได้กล่าวว่าร่างแถลงการดังกล่าวมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นกรอบการดำเนินความร่วมมือด้านการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมระหว่างสถาบันอุดมศึกษาและหน่วยงานของทั้งสองประเทศบนพื้นฐานความเสมอภาคและประโยชน์ร่วมกันค่ะมีสาระสำคัญโดยสรุปดังนี้นะคะครอบคลุมความร่วมมือ15สาขาความร่วมมือได้แก่ 1. เทคโนโลยีชีวภาพและความหลากหลายทางชีวภาพ 2. พลังงานหมุนเวียน 3. วิทยาศาสตร์สุขภาพ 4. เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์ 5. เครื่องสำอางนวัตกรรม 6. การวิจัยแสงซินโครตรอน การประยุกต์ใช้และเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้อง 7. เทคโนโลยีอวกาศและสำรวจระยะไกล ระบบภูมิสารสนเทศและการสอบเทียบ 8. การเกษตรอาหาร 9. การประเมินวัฏจักรชีวิต 10. นโยบายวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม 11. การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ 12. พลังงานนิวเคลียร์เพื่อสันติ 13. มนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ เช่น โบราณคดี มนุษยวิทยา ภูมิศาสตร์ ประวัติศาสตร์ และวรรณคดีทางศาสนา 14. การนำวิทยาศาสตร์สู่ชุมชนและการสื่อสารวิทยาศาสตร์ และ 15 สาขาความร่วมมืออื่นๆ ซึ่งอาจเห็นพ้องในการดำเนินความร่วมมือกัน และครอบคลุมใน 5 กิจกรรมค่ะ ซึ่งก็ได้แก่ 1. โครงการวิจัยและพัฒนาร่วม 2. การแลกเปลี่ยนนักศึกษา อาจารย์ นักวิทยาศาสตร์ผู้เชี่ยวชาญและนักวิจัย 3. การจัดงานและการเข้าร่วมในกิจกรรมความร่วมมือทางด้านวิทยาศาสตร์หรือด้านวิชาการ การจัดประชุมการฝึกอบรม การประชุมเชิงปฏิบัติการ การจัดแสดงนิทรรศการและอื่นๆ 4. การแลกเปลี่ยนข้อมูลสารสนเทศและเอกสารด้านการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และ 5 ค่ะ นั่นก็คือรูปแบบความร่วมมือด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอื่นๆ ซึ่งอาจเห็นพ้องร่วมกันในขอบข่ายของแถลงการแสดงเจตจำนงในฉบับนี้อีกด้วยนั่นเองนะคะสำหรับข่าวต่อไปนะคะ ทางด้านของนางรัตเกล้าอินทวงศ์สุวรรณคีรี รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ ได้เปิดเผยว่านายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนั้น ได้มอบหมายให้กระทรวงพลังงาน ทบทวนมาตรการในการลดราคาน้ำมันเชื้อเพลิงเบนซิน เพื่อช่วยลดค่าครองชีพให้กับประชาชน หลังจากที่ได้ดำเนินการมาแล้วในกลุ่มน้ำมันเชื้อเพลิงดีเซลค่ะจากสถานการณ์ในปัจจุบันนะคะ ราคาน้ำมันเชื้อเพลิงในตลาดโลกมีแนวโน้มปรับตัวขึ้นสูงอย่างเลี่ยงไม่ได้นะคะ ดังนั้นรัฐบาลจึงมีการดำเนินนโยบายเพื่อรับมือราคาน้ำมันเชื้อเพลิงที่สูงขึ้น รวมไปถึงบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน ซึ่งได้ดำเนินการไปแล้วในกลุ่มของน้ำมันเชื้อเพลิงดีเซล ในส่วนของน้ำมันเชื้อเพลิงเบนซิน กระทรวงพลังงานได้เสนอแนวทางในการปรับลดราคาน้ำมันเชื้อเพลิงเบนซิน 2 แนวทางค่ะ ได้แก่แนวทางที่1นะคะ ได้ให้การช่วยเหลือสำหรับผู้ประกอบอาชีพขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างค่ะ แนวทางที่2ก็คือช่วยเหลือกลุ่มผู้มีรายได้น้อย โดยทั้ง2แนวทางนี้นะคะ จะใช้เงินจากกองทุนน้ำมัน เดือนละ 95 ล้าน และ 4,000 ล้านบาทตามลำดับค่ะ โดยจากทั้งสองแนวทางที่ได้เสนอมา พบว่ายังไม่ครอบคลุมเท่าที่ควร เนื่องจากจุดประสงค์ในการลดราคาน้ำมันเชื้อเพลิงเบนซิน คือการลดราคาในภาพรวม ให้ประชาชนทุกคนนั้นได้ประโยชน์อย่างเท่าเทียมกัน จึงเกิดเป็นแนวทางเลือกที่3นั่นก็คือลดราคาเชื้อเพลิงเบนซินทั้งระบบ โดยตั้งเป้าว่าลดไม่ให้น้อยกว่าดีเซล แต่ทั้งนี้ต้องหารือกับกระทรวงการคลังอีกครั้ง เพื่อให้ได้ตัวเลขที่ชัดเจนนั่นเองนะคะ ในส่วนของรายละเอียดก็จะมีการพูดคุยกันเพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับโครงการของน้ำมันเชื้อเพลิงเบนซิน รวมไปถึงกฎระเบียบข้อบังคับต่างๆ โดยทางรัฐบาลนั้นจะได้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนในเรื่องของการตลาดอย่างเป็นทางการ เพื่อที่จะขับเคลื่อนการดำเนินการในเรื่องนี้โดยเฉพาะนั่นเองค่ะ และสำหรับข่าวต่อไปนะคะ ที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังค่ะ ทางด้านของศาสตราจารย์นฤมลภิญโญสินวัฒน์ผู้แทนการค้าไทยร่วมหารือเกี่ยวกับปัญหาสินค้าไทยไปจีน โดยมีทางด้านของนายพีรพัฒน์คอทอง รองปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นายชาญศักดิ์ชื่นชม รองกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปตท.จำกัดมหาชน นายปณิธานมีชัยโย ผู้อำนวยการองค์การตลาดเพื่อเกษตรกร หรือว่าอตก.นะคะ นายวุฒิเร่งประดุง นายด่านศุลกากร สำนักงานศุลกากรหนองคาย นางสาวจารุมนวณิชสุวรรณ ผู้อำนวยการกองบริหารการค้าสินค้าทั่วไป นางสาวรัตนาอิทธิอมร ผู้อำนวยการสำนักการขนส่งสินค้า เข้าร่วมประชุมหารือเกี่ยวกับปัญหาสินค้าไทยไปจีนในครั้งนี้นะคะ ซึ่งทางด้านของศาสตราจารย์นฤมลภิญโญสินวัฒน์ผู้แทนการค้าไทยนั้นได้เปิดเผยภายหลังจากการหารือนะคะว่าสินค้าการเกษตรของไทยเป็นที่ต้องการของประเทศจีน โดยมีมูลค่าการซื้อสินค้าเกษตรของไทยในแต่ละปีมูลค่ากว่า 50,000 ล้านบาทซึ่งความต้องการของสินค้าเกษตรของไทยจากประเทศจีนมีมากกว่านี้ แต่ทางประเทศไทยมีข้อจำกัดในหลายๆด้านค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกฎระเบียบต่างๆ ที่จะต้องปรับปรุงให้อำนวยความสะดวกต่อการส่งออกให้ง่ายขึ้น รวมไปถึงการปรับปรุงพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเพื่อให้สามารถเพิ่มศักยภาพการส่งออกได้มากขึ้นกว่านี้ค่ะ ซึ่งการหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในครั้งนี้นะคะ ได้ผลเป็นที่พอใจ ซึ่งในส่วนของกระทรวงพาณิชย์ นอกจากประเด็นการพัฒนาการขนส่งสินค้าในเรื่องของการจัดตั้ง One Stop Service หรือว่า OSS นะคะ ที่เป็นนโยบายหลักของกระทรวงพาณิชย์ ยังมีความพร้อมดำเนินการขยายจุด OSS ตามพื้นที่ชายแดนทั้งหมดค่ะ เพื่อให้เป็นศูนย์ในการจัดการเบ็ดเสร็จทั้งในเรื่องของเอกสารและการปล่อยสินค้า โดยจะดำเนินการจัดตั้งศูนย์ OSS ภายในระยะเวลา 3 เดือน ในส่วนของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมด เพื่อที่จะปรับปรุงกฎระเบียบให้เกิดความคล่องตัวมากยิ่งขึ้น สำหรับปัญหาเรื่องการรับรองคุณภาพสินค้าเกษตรนะคะในปัจจุบันกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นั้นได้ใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งจะเชื่อมโยงกับระบบของประเทศจีนทำให้มีความน่าเชื่อถือสร้างความเชื่อมั่นต่อสินค้าเกษตรไทยได้มากขึ้นอีกด้วยนั่นเองนะคะซึ่งทางด้านของศาสตราจารย์นฤมล ภิญโญสินวัฒน์ผู้แทนการค้าไทยนะคะได้กล่าวต่ออีกนะคะว่ารัฐบาลนั้นพร้อมที่จะส่งเสริมสนับสนุนการส่งออกสินค้าเกษตรไปยังต่างประเทศมากยิ่งขึ้นเพื่อที่จะสร้างรายได้เข้าสู่ประเทศไทยและพี่น้องเกษตรกรโดยจะจัดหาช่องทางในการจำหน่ายและดำเนินมาตรการเพื่ออำนวยความสะดวกต่อการส่งออกสินค้าให้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนั่นเองค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวข่าวสารดีๆที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังในช่วงรายการเปิดคลื่นคุยข่าวค่ะสำหรับคุณผู้ฟังท่านใดที่ต้องการรับฟังติดตามรายการเราย้อนหลังนะคะสามารถรับฟังได้ทาง Rtarf Podcast และในวันนี้นะคะดิฉันกันทิยาพรเนตรชัยรัตน์รวมถึงทีมงานรายการทุกท่านต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
กองทัพไทย เปิดรับสมัครพลทหารออนไลน์ประจำปี 2567 คุณสมบัติเป็นทหารกองเกินที่มีอายุ 18-20 ปีบริบูรณ์ คือผู้ที่เกิดตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2547 ถึง 2549 เป็นทหารกองเกินที่มีอายุ 22 ถึง 29 ปีบริบูรณ์ คือผู้ที่เกิดตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2538 ถึง 2545 ซึ่งเป็นผู้ผ่านการตรวจเลือกแล้ว แต่ไม่ถูกเข้ากองประจำการ เป็นผู้ที่มีร่างกายสมบูรณ์ ไม่พิการทุพพลภาพ หรือมีโรคที่ขัดต่อการรับราชการทหาร ตามที่กำหนดในพระราชบัญญัติรับราชการทหาร พุทธศักราช 2497 สามารถสมัครด้วยตนเองผ่านเว็บไซต์ rcm.rta.mi.th ตั้งแต่บัดนี้ถึง 28 มกราคม 2567 หรือติดต่อหน่วยสัสดีใกล้บ้าน
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน 1669 ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย
ฉันมีสิทธิ์ คุณมีสิทธิ์ เราต่างก็มีสิทธิ์ และต้องเคารพสิทธิ์ของกันและกัน เพราะศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ สิทธิเสรีภาพ และความเสมอภาคของบุคคล ย่อมได้รับความคุ้มครอง หากถูกละเมิดหรือพบเห็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน อย่านิ่งดูดาย ร้องเรียนได้ที่สำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ สายด่วน 1377 เพราะสิทธิมนุษยชนเป็นเรื่องของทุกคน